สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีอาหารเป็นยานะคะ ซึ่งดีกับสุขภาพมากๆมาฝากกันนะคะ นี่ค่ะ ก็คือพุทราจีนนั่นเองค่ะ พุทราจีนเนี่ยประโยชน์มากมายจริงๆนะคะ ช่วยบำรุงเลือด บำรุงไต ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยบำรุงสมอง ช่วยในการนอนหลับของเราให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยลด ความดันโลหิตสูงด้วยนะคะ ซึ่งมีประโยชน์กับร่างกายมากๆเลยทีเดียวค่ะ เมนูที่ป้านำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็คือพุทราจีนเชื่อมนั่นเองค่ะ ผลที่ได้จากการเชื่อมนะคะ เราก็ยังได้น้ำพุทราไว้ทานด้วยแหละค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เนื้อพุทราของเราเนี่ยจะไม่แข็งเลยค่ะ จะนุ่ม แต่สำหรับใครที่ชอบเชื่อมแบบแข็งๆหนึบๆนะคะ เราก็แช่น้ำปูนใสค่ะ และเวลาเชื่อมก็ใส่น้ำตาลให้เยอะกว่าสูตรของป้านิดนึงนะคะ เราไปเข้าครัวทำพุทราจีนเชื่อมกันค่ะ เรามาเริ่มจากกว้านเม็ดพุทราออกมาก่อนเลยนะคะ หรือใครจะเชื่อมทั้งลูกก็ได้นะ ตัดหัวค่ะ แล้วก็เจาะท้าย ใช้มีดวนไปรอบๆของเม็ดนะคะ จนชนรอบค่ะ แล้วก็กลับด้านทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ดันเม็ดออกมาค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จค่ะ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำพุทราของเราไปแช่น้ำพอนิ่มนะคะ ให้เขาเต่งตึงขึ้นมานิดนึง สำหรับใครต้องการเนื้อพุทราให้มีความหนึบเหนียวก็แช่น้ำปูนใสแทนน้ำเปล่านะ อันนี้ป้าแช่น้ำเปล่าค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาต้มเพื่อเอาน้ำพุทราให้เดือดประมาณสัก เจ็ดแปด นาที แต่ถ้าใครต้องการให้เนื้อพุทรามีความหนึบเหนียวนะคะ ไม่ต้องต้มนะคะ เชื่อมไปได้เลยค่ะ อันนี้ป้าต้องการน้ำพุทราและต้องการเนื้อพุทราให้นุ่มหน่อยเพราะว่าคุณยายทานก็เลยทำวิธีนี้นะคะ นี่ค่ะได้น้ำพุทราแล้ว พุทราที่เหลือเนี่ยเราก็จะนำไปเชื่อมค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป ป้าบอกสูตรไว้ใต้คลิปนะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าไปพอท่วมพุทราค่ะ ก็นำไปตั้งไฟค่ะ ป้าใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนอ่อนนิดหน่อยค่ะ เชื่อมไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกระทั่งน้ำเชื่อมของเราเนี่ยมีความหนืดเหนียวก็ใช้ได้แล้วนะคะ สูตรนี้เนื้อพุทราจะมีความนุ่มคุณยายจะทานได้นะคะ แต่ถ้าใครต้องการให้เนื้อพุทรามีความหนึบเหนียวแข็งขึ้นนะคะ ก็คือแช่น้ำปูนใสแล้วก็ไม่ต้องต้มนะคะ เชื่อมไปได้เลยค่ะ ก็จะได้เนื้อพุทราที่หนึบเหนียวค่ะ แต่สูตรนี้นิ่มอร่อยค่ะ คุณยายชอบมากๆเลย ก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ได้ทั้งน้ำพุทราที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลและประโยชน์มากมายจริงๆค่ะ เนื้อพุทราก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ เราไม่ควรทานมากจนเกินไปนะคะ ลองทำรับทานกันดูค่ะ และพบกันใหม่เมนูหน้า ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ